มากนะที่ท่านนะแก้แค้นให้กับเสด็จพ่อเสด็จแม่ของหญิงได้นับต่อแต่นี้ไปชีวิตของข้าก็คือของเจ้านะทาวี
ฉันไม่ต้องห่วงนะ ข้าจะดูแลเจ้าให้ดีที่สุดเลย
ขอหวานๆหน่อยเขาบอกว่าเดี๋ยวไม่เจอกันนะ
นานนานนานแค่ไหน ที่คำว่ารักไม่ได้ทำงาน จนเกือบลืมไปเหมือนกัน ว่าการคิดถึงใครมันเป็นอย่างไร
มีแต่เราเท่านั้นที่เดินร่วมทางกันมาแสนไกล อยากมีคนคอยเข้าใจ ก็ไม่เคยมีจนเลิกมองหา
แต่แล้วก็มีวันนี้ วันที่ชีวิตมีเธอเข้ามา หรือเธอคือคนที่ฟ้า กำหนดลงมาให้เป็นคนนั้น
คนที่จะบอกว่ารักและพูดว่ารักตลอดไป
คนที่จะไม่ไปไหน จะดีจะร้ายจะไม่ทิ้งกัน
คนที่จะอยู่ตรงนี้และมีชีวิตเพื่อกันและกัน
คนที่จะดูแลกัน จากวันนี้ถึงวันสุดท้าย
คือเธอใช่ไหม
คือเธอใช่ไหม
นานนานนานจากนี้ที่คำว่ารักไม่ได้ทำงานห่วงใยเมื่อยามใกล้กันและคอยคิดถึงกันเมื่อยามห่างไกล
มีแต่เราเท่านั้นที่เดินร่วมทางไม่ว่าเมื่อไร คืนวันที่เคยเหงาใจ จะไม่มีทางหวนคืนกลับมา ก็เพราะว่าในวันนี้
แต่
วันที่ชีวิตมีเธอเข้ามา หรือเธอคือคนที่ฟ้า กำหนดลงมาให้เป็นคนนั้น
คนที่จะบอกว่ารักและพูดว่ารักตลอดไป คนที่จะไม่ไปไหน จะ ดีจะร้ายจะไม่ทิ้งกัน
คนที่จะอยู่ตรงนี้และมีชีวิตเพื่อกันทุกวัน คนที่จะดูแลกันจากวันนี้ถึงวันสุดท้ายคือเธอใช่ไหม
คือเธอใช่ไหม พอได้แล้ว คนเยอะ
อายทำไมล่ะเขามาดูเราจูจีกัน ก็เพราะว่าในวันนี้วันที่ชีวิตมีเธอเข้ามา หรือเธอคือคนที่ฟ้ากำหนดลงมาให้เป็นคนนั้น
คนที่จะบอกว่ารักและพูดว่ารักตลอดไป
คนที่จะไม่ไปไหนจะดีจะร้ายจะไม่ทิ้งกัน
คนที่จะอยู่ตรงนี้และมีชีวิตเพื่อกันทุกวัน
คนที่จะดูแลกันจากวันนี้ถึงวันสุดท้าย คนที่จะบอกว่ารักและพูดว่ารักตลอดไป คนที่จะไม่ไปไหนจะดีจะร้ายจะไม่ทิ้งกัน
คนที่จะอยู่ตรงนี้และมีชีวิตเพื่อกันทุกวัน คนที่จะดูแลกันจากวันนี้ถึงวันสุดท้าย คือเธอใช่ไหม
คือเธอใช่ไหม
ขอบคุณนะครับเสียงปรบมือก็กับน้องแบงค์น้องปอย ติดตามรับชมการแสดงกันต่อครับ